กราบหลวงพ่อทบ เหรียญคอน้ำเต้าหลวงพ่อทบ ชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ วัดช้างเผือก ปี 2517 รอยตัดนิยม เนื้ออัลปาก้าชุบนิเกิล นี่คือเหรียญคอน้ำเต้าหลวงพ่อทบ ธัมมปัญโญ วัดพระพุทธบาทชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ซึ่งได้ทำการจัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกในงานพิธีพุทธาภิเษกวัดช้างเผือก เมื่อปีพ.ศ. 2517 รูปแบบเหรียญมีลักษณะเป็นรอยตัดนิยม องค์พระเป็นเนื้ออัลปาก้าชุบนิเกิล สังเกตดูว่าจะสามารถพบเจอได้น้อย เหรียญมีสภาพสวยสมบูรณ์ เหรียญมีสภาพผิวเดิม จมูกคมโด่ง ไม่ผ่านการใช้ มาพร้อมกับบัตรรับรองพระเครื่อง เพื่อเป็นการยืนยันความแท้ และไม่มีแต่งหรือว่าซ่อมใดๆค่ะ ประวัติหลวงพ่อทบ เทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำป่าสัก หลวงพ่อทบ ท่านเกิดในตระกูลชาวไร่ชาวนา แต่มีฐานะค่อนข้างร่ำรวย เพราะว่าครอบครัวของท่านมีที่ดินและกระบือมากกว่าผู้คนที่อยู่ในละแวกเดียวกัน จึงมีชีวิตที่ดี มีความสุขสบาย ในช่วงสมัยที่หลวงพ่อทบท่านยังเป็นเด็กนั้น หลวงพ่อทบได้เข้าเรียนหนังสือที่โรงเรียนวัดแถวบ้าน หลวงพ่อทบท่านมีความสนใจการเรียนมาก จึงทำให้ท่านสามารถอ่านเขียนได้ทั้งภาษาไทยและภาษาขอม ท่านมีความสนใจและชอบการอ่านเป็นอย่างมาก และมีความจำเป็นเลิศ เมื่อครั้งสมัยตอนที่หลวงพ่อทบ ท่านมีอายุได้ 16 ปี ก็ได้เข้าบรรพชาเป็นสามเณรอยู่ที่วัดช้างเผือก โดยมีพระอาจารย์ศรีเจ้าอาวาสซึ่งเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อทรัพย์ตาพันวาจาศักดิ์สิทธิ์ และเป็นผู้ทรงวิทยาคุณทางด้านเวทมนต์คาถาอย่างมาก เป็นผู้บรรพชาให้ค่ะ ในช่วงที่หลวงพ่อทบบรรพชาอยู่นั้น ท่านได้ศึกษาคาถาอาคมจนแก่กล้า และยังได้ศึกษาเพิ่มเติมจากพระอาจารย์ปาน เจ้าอาวาสวัดศิลาโมง จนในที่สุดหลวงพ่อทบก็ได้รับการถ่ายทอดวิชาความรู้จนหมดสิ้น จากนั้นหลวงพ่อทบก็ได้ทำการก่อสร้างบูรณะวัดวาอารามไปตามสถานที่ต่างๆมากมาย โดยเฉพาะหลวงพ่อได้เป็นผู้นำในการก่อสร้างพระอุโบสถจนสำเร็จเรียบร้อยถึงจำนวน 16 หลัง อีกทั้งยังได้วางศิลาฤกษ์หลังที่ 17 ไว้ที่วัดช้างเผือก ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็ได้ทำการก่อสร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลวงพ่อทบท่านเป็นพระที่ไม่เลือกชั้นวรรณะตลอดชีวิต ใครก็ตามที่มีความทุกข์ ท่านจะให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดี หลวงพ่อทบ ท่านเป็นผู้ที่มีความกตัญญูรู้คุณต่อครูบาอาจารย์ ดังที่หลวงพ่อท่านเคยพูดเมื่อปีพ.ศ. 2518 ว่า ที่ต้องกลับมาอยู่ที่วัดช้างเผือก ก็เพราะว่าอาจารย์ของท่านได้สั่งไว้ค่ะ หลวงพ่อท่านยังบอกอีกว่า ตัวของท่านเองขณะนี้ตายแล้ว เพียงแต่ไม่เน่าเท่านั้นเอง ดังนั้นเมื่อเอ่ยถึงความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อทบแล้ว มีผู้ที่เคยประสบพบเจอด้วยตัวเองมาก็ไม่น้อย เช่นเมื่อครั้งที่เกิดเหตุการณ์ มีคนร้ายเข้ามาบุกจี้หลวงพ่อบนกุฏิที่วัดพระพุทธบาทเขาน้อย พวกคนร้ายเหล่านั้นได้ขู่บังคับให้หลวงพ่อบอกที่ซ่อนเงินและของมีค่า หลวงพ่อท่านเลยพูดกับคนร้ายว่าจะเอาเงินที่ไหนมา คนร้ายได้ยินดังนั้น ก็ทำการเหนี่ยวไกปืนยิงหลวงพ่อทันที แต่ปรากฏว่าปืนยิงไม่ออก คนร้ายก็ยังกดยิงอยู่อีกประมาณ 2-3 ครั้ง ปืนก็ยังไม่ออกเหมือนเดิม จนกระทั่งมีตำรวจเข้ามา คนร้ายจึงยึดเอากุฏิเป็นป้อม ยิงปืนสู้กับตำรวจ แต่ยิงไม่ออก ฝ่ายตำรวจ จะยิงบ้าง ก็ยิงไม่ออกเช่นกัน ขณะนั้นหลวงพ่อนั่งสมาธิเฉยอยู่ จนกระทั่งคนร้ายกระโดดลงจากกุฏิ ก็มีเสียงปืนดังขึ้น พร้อมกับเสียงร้องโอ๊ย คนร้ายถูกยิง และเสียชีวิตในที่สุด อีกทั้งยังมีเรื่องเล่าถึงปาฏิหาริย์เกี่ยวกับหลวงพ่อทบอีกมากมาย ไว้คอยติดตามกันคราวต่อไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม และโปรดกดติดตามกดไลค์กดแชร์ของสะสมด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ